PayPal เป็นโซลูชันการชำระเงินครบวงจรที่ปลอดภัยกว่า ที่จะช่วยให้เข้าถึงลูกค้าหลายล้านคนทั่วโลก เราทำให้คุณรับการชำระเงินได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะผ่านเว็บไซต์ของตนเองหรือตลาดกลาง รวมไว้ในที่เดียว ทำให้คุณเปลี่ยนนักช็อปให้กลายเป็นผู้ซื้อได้ และถ้าหากคุณไม่มีเว็บไซต์ หรือถ้าคุณเป็นผู้ประกอบธุรกิจอิสระ PayPal ก็ยังช่วยคุณรับชำระเงินได้ ลูกค้าของคุณสามารถชำระเงินให้คุณได้ทางอีเมลหรือใบแจ้งหนี้ออนไลน์ ไม่ว่าจะวิธีไหน คุณก็สามารถรับการชำระเงินได้อีกหลายวิธีด้วย PayPal เราดูแลธุรกิจของคุณให้ปลอดภัยกว่า และทำให้คุณเป็นทางเลือกที่ลูกค้าเลือก ขยายธุรกิจของคุณด้วย PayPal ที่เริ่มใช้งานได้ง่ายและรวดเร็ว สมัครเปิดบัญชี PayPal ของคุณได้ฟรี ยืนยันที่อยู่อีเมล เชื่อมโยงบัญชีธนาคารของคุณ และเริ่มชำระเงินทันที เปิดบัญชีธุรกิจของคุณวันนี้